เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันได้ยากที่ผ่านกล้อง
ห้ามห้ามมีเสียงเลย ห้ามมีเสียงนะ
อ่าเดี๋ยวนั่งเรียบร้อยอย่าเพิ่งรอก่อน
นั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อย เดี๋ยวมานั่งกันนี่นะไม่ต้องเยอะเกิน ไอ้ก๊อตก๊อตมานั่งไอ้ไอ้มาไอ้เชอรี่เลยก๊อต
เออหมูหวานกุนเชียงกุนเชียง
เอานั่งทานนะอย่าให้เลอะเทอะ เอามันมีสองเจ้าวันนี้แม่มานะกับแม่แอ๋ว อ่าเดี๋ยวของขวัญครู Jerasak จะได้กลับตอนห้าโมงเย็น เดี๋ยวรอฟังผลจากเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มประกาศแล้ว ประกาศผลการ วาด
ก็เส เอาของเขาไปคืนเนี่ยแม่สอนไม่จำมันสอนมาของเขาไปแม่จะตีเมื่อคืนแม่ก็ตีแม่จะตอบ
ไอ้ไอ้อะไรวะ
มาเร็วๆมาเร็วๆมาไปคืนเขา
อะไรกัน
มาเร็ว
ชีวิต
ๆดื้อด้านนะเอาของเขาไปเลยเนี่ย
เอามาเนี่ยมาให้ผู้ใหญ่ เอามาเล่นดีนักอะ พอเลยจบเกม
เอาพี่สรุปดีเลย
ไอ้พวกนี้มีปัญหานะเอามาเล่น
เยอะได้ใส่ที่มา แต่ตูนี้นึงแล้วก็
คิดให้มันยากเลย จริงๆมันไม่น่ามีมันต้องลองอยู่ในนั้น